เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์เนื้อทองเหลืองปีพศสองห้าสามสามมีราคาเหรียญละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทจริงไหม ตามมือใหม่ขายเหรียญ channel ไปหาความจริงกัน ไป ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ channel ด้วยนะครับทุกคนเลยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ YouTube Channel มือใหม่ขายเหรียญด้วยนะฮะ ออกตัวไว้ก่อนนะครับผมไม่ใช่พ่อค้ารับซื้อเหรียญนะฮะผมเป็นมือใหม่ฝึกรีวิวแล้วก็เน้นขายเหรียญนะฮะ ส่วนทำผมรีวิวแล้วทำให้ใครไม่พอใจไม่ถูกใจก็ต้องขอกราบอภัยไว้ด้วยนะฮะเพราะผมก็เป็นนักสะสมมือใหม่เหมือนกันนะครับก็จะมีผิดบ้างถูกบ้างก็ต้องขอกราบอภัยไว้ด้วยนะฮะ โอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้าเรื่องกันเลยนะครับไปกันเลยครับไป วันนี้มือใหม่ขายเหรียญ channel จะมาพูดถึงเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะฮะ ปีพศสองห้าสามสามนะครับผม มีราคาเป็นพันจริงหรือเปล่านะครับผม ตามมือใหม่ขายเหรียญ channel ไปหาความจริงกันนะฮะไปกันเลยครับไปโอเคนะครับก็จะเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เนื้อทองเหลืองรัชกาลที่เก้านะครับผมก็จะเป็นปีพศสองห้าสามสามนะฮะ ส่วนขนาดของมันนะครับขนาดของมันก็อยู่ที่สิบหกมิลลิเมตรนะฮะ น้ำหนักนะครับผมน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้ากรัมนะฮะ ส่วนจำนวนการผลิตนะครับจำนวนการผลิตก็อยู่ที่แปดสิบเอ็ดล้านสามแสนแปดหมื่นสี่พันเหรียญนะฮะและราคาเป็นพันจริงไหมไม่จริงนะครับผมไม่ถึงนะฮะ เพราะว่าจำนวนการผลิตเยอะขนาดนั้นนะฮะแปดสิบกว่าล้านเหรียญมันไม่น้อยเลยนะครับผมก็ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้เหรียญที่อยู่ในมือผมสิบห้าบาทเองนะฮะ แต่ผมไม่ได้ซื้อเป็นทีละเหรียญนะฮะผมซื้อยกชุดนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับการรีวิวของผมก็คร่าวๆโดยประมาณนะฮะ ก็ถ้าหากใครไม่ชอบก็ก็ต้องขออภัยจริงๆนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของเหรียญกันต่อเลยนะครับไป โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็เอาเป็นว่าราคา ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านใช้ สิบห้า บาทนะครับเป็นพันเป็นหมื่นไม่ถึงนะครับผมอย่าไปเชื่อนะฮะ เหรียญที่เป็นพันเป็นหมื่นก็มีอยู่แค่สองปีนะครับปีสี่สองและสี่สี่นะฮะนอกนั้นยังไม่มีราคาสูงนะครับหลักสิบหลักร้อยนะฮะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็อาจจะรีวิวไม่ค่อยปรมาจารย์มากนะครับขออภัยจริงๆนะฮะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครไม่ถูกใจก็สามารถแลกเปลี่ยนความรู้ใต้คอมเมนต์ได้นะฮะโอเคนะครับ ก็ผมก็พยายามจะอ่านให้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาก่อนสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะฮะ ลาไปก่อนครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเดี๋ยว อี พี คลิปหน้า อี พี หน้าเจอกันใหม่นะฮะลาไปก่อนไปแล้วครับไป
Come on over if you wanna have a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on, let's let our mind and bodies intertwine. You don't need to fall to the call, cause they said so. You don't need to fall to the call, cause they said so. You don't need to fall to the call, cause they said so. You don't need to fall to the call, cause they said so.